สวัสดีครับ วันนี้มาปล่อยปลาแก้บนนะครับ ก็มี ลูกอายลูกกลางมาร่วมกันปล่อยของป่าเนี้ยเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ตัว แล้วก็ของอาย
เออ
ห้าสิบ ตัวนะครับ
ก็เลยเหรอ
เเพื่อจะได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย
ก็เลยนะ
นะตรงนี้เป็นท่าน้ำหนองบัวนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวกลางปล่อยลงไปก่อนนะ โอ้ตัวก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับผม อันนี้ห้าสิบตัวห้าสิบตัว <laughs> เอาอายปล่อยให้ป๋าหน่อยลูก อายปล่อยให้ป๋าอันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า เขาแถมมาตัวหนึ่งเป็นสามร้อยตัวเดี๋ยวให้ป๋าอธิษฐานด้วยนะครับ เอ่อขอให้หายจากทุกโศกโรคภัยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีโชคมีลาภนะเคราะห์กรรม ความเจ็บความป่วยก็ขอให้หายไปกับ น้องปลาก็พาไปแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค โอเค
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ค่อยๆลูกค่อยๆโอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขขอให้ไป อืมขอให้ไปสู่ไม่ใช่สู่สุคตินะครับ <laughs> ขอให้ไปไปเอ่อมีลูกมีหลานสืบเผ่าพันธุ์ นะโหดูสิเขามีความสุขมากเลยนะครับเนี้ย มีความสุขมากเลยนะนี่นี่นี่ยังไปไม่ถูกนะแต่แข็งแรงทุกตัวนะครับผม แข็งแรงทุกตัวเลยนะครับขอร่วมอนุโมทนาร่วมกันนะครับขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยกันให้มีโชคมีลาภนะครับให้มีความสุขความเจริญครับผมสวัสดีครับ